สบายดีพี่น้อง กับสบายดียามแลงพี่น้องสุขุสุคน สมองสุบอนเนาะ สบายดีเอฟซีทุกท่าน ที่เคารพและฮักแพง วันนี้ยินดีฮับชมช่องของน้องพาโชคพี่น้อง พาพี่น้องมาชมผู้บ่าวตึกแห หลังจากที่ขนฝุ่นแล้ว ขยันกว่านี้บ่มีอีกแล้ว
โอ้ย อยู่บ้านนี้แฟนยังมีผู้สาว
บ้า ตะบ่าวดอน ดูปานนี้ยังบ่มีผู้สาวว่าซั่น ขนฝุ่นแล้วก็มาหาปลา นี่ปลาก็ได้ ขนาดดุส่ำนี้ยังบ่มีผู้สาว คันดุกว่านี้ก็แฮงก็สิบ่มีบ่จัก <laughs> ผู้สาวสิย่าน <coughs> บ่แม่นย่านหยัง ย่านพาดุ กันลุยน้ำพาย พากันลุยน้ำพายตึกปลาพี่น้อง หาอยู่หากิน ขนฝุ่นไปสองรอบ แล้วพากันลุยหนอง ไผอยากได้เขยดุนะมาทางพี้เด้อพี่น้อง หาดุกว่านี้บ่มีแล้ว มีแต่ส่ำนี่แหละ นั่น อันยังอะนะ กบ <laughs> ถือกดกบตึกปลา ก็ลงค่ำเลย เอาเสื้อกันหนาวลงมาให้แน่ว่าซั่น ไผสิมันตัวใหญ่ มาทอคนหล่อ
ตำราปลาจีนใหญ่เด้อ
ตำราปลาจีนใหญ่ว่าซั่น
เนาะ เอาแคมมาบ่ยัก
มันเต้นบ่
สุดสมอง
โอ้ย มันไปข้างผู้บ่จัก
ตัวใหญ่กว่านี้เนาะ
<laughs> มาเด้อผู้สาวมาเด้อ มาตึกแหนำผู้บ่าวเด้อ คันอยากปิ้ง กะซั่นก็มาดังไฟถ่าอยู่ข้างหนองก็ได้ เด้น่ะ กองขี้เหยื่อน่ะ ดังบ่ มีแล้วในถุงนี่ <laughs> เข้าแคมแล้วดอน ล่าปลายามแลงพี่น้อง เดี๋ยวไปดังไฟให้ก่อน เพิ่นมาพอได้ผิง มีแต่พวกโสดบ่มีผู้สาวนี่ ขนาดดุคำซ้ำนี่ก็ยังบ่มีผู้สาวเนาะ ผู้สาวเนี่ยเขาเจ้าไปอยู่ไสเบิด
ตาบ่ถึงบ่เลยเนี่ย
เออ ตาบ่ถึงบ่ สงสัยตากายบ่จัก สงสัยผู้สาวตากายบ่ คือเว้าหั้นแหละ แนวเจ้าบ่ได้มีรถวีโก้เนาะ ตาผู้สาวเขาเจ้าเลือดหาแต่รถวีโก้เด้อ เขาเจ้าบ่ได้สนใจนำคนดุได้
วีโก้ก็ยังพันมีแล้วเนาะ วีโก้คอยาวสิพาเจ้าทุกข์ลำบาก
<laughs> มีแต่วีโก้คอยาว สิพาเจ้าลำบากเฮ็ดนานะ
โอ้ย
เป็นหยังวะนี่ ได้จังปล่อยอะนะ
ปลายังเฮ้ย ปลาดอน ปลายัง
โอ้ <laughs> พอได้แต่ซ้ำนั่นกันแน่น่ะ
ไอ้ผู้บ่าวเฮ้ย
พอได้แต่ซ้ำนั่นแหละ ปล่อยฮอดปลาแหละซ้ำนั่นแหละเจ้า
มีแต่แหขาด โอ้
สีด่างนะเบิ่ง
เริ่มพลาดแล้ว
สิยัดใส่กระดิ่นซ้ำซะ สี่หนุ่มนะบัดนี้ ลุย
กลับขึ้นมาแล้วเฮ้ย
กลับขึ้นมา
กลับขึ้นมาแล้ว
ไปบ่พ้น หนีบ่พ้นแล้วขนาดน่
ะ เออ มันอยู่แถวนี้แหละ อุ้ย สิโกมกันแล้วบัดนี้ มองมื้ออื่นเฮาจะมากู ล้างปลา อื่นกินปลาอีก เฮ้ย มันฮอด
มาเด้อผู้สาวมาเด้อ มีแต่ผู้บ่าวโสดได้นี่นะ สี่ผู้ อย่าพาไปแนมหาแต่อันผู้บ่าวมีรถวีโก้ได้ บ่าวดอนก็มีได้รถวีโก้แล้วว่ะ คอยาวแล้วว่ะ สิพาเฮ็ดไฮ่ใส่นาอีกได้
เออ มีวีโก้ตากแอร์กับบ่มีวีโก้เฮ็ดนาก็คือเก่านะ
เนาะ วีโก้ตากฝุ่น
เออ วีโก้จะมาไถนา
เขาเจ้าบ่เฮ็ดนาได้ กำมืดยังบ่ทันได้คากันขึ้นได้นี่ ยังลุยเป็นลุยอยู่ได้นี่
บ่ชูนบ่หยังเฮา
หักคอแล้วเป็นไง หักคอแล้วเป็นไง วันจันทร์บ่
ป้าโต จักปลายังเล็กจนปั๊บ โค
ว่าต้มหักเลย บ่หัก บ่หักก็ได้เหิมจังบ่น่ะ
มาเรียบร้อยแล้ว
หักโอ้
อาโกย <laughs> อย่ามันดีดว่าซั่น อย่าเสียของ
เสียของบ่ได้แล้ว
เฮ็ดคือบ่าวดอนน่ะบ่
นี่
มีดส้มปลาค่อใหญ่ เห็นบ่ ต้ม ต้ม ต้มส้มๆ
เขาย่างมาเขาตัดตึก โอ้โห โคตรเย็นเลย
เป็นจั่งใด บ่ตึกบ่ตักบ่ดอน บ่คึกบ่คักเลย มีแต่หนาว
สั่นเลย
ไปดังไฟให้ก่อน โอ้ย มืดปีตีตายังบ่ได้พากันขึ้นพุ้น ยังจึกจากจึกจากอยู่ทางนี้ ดังไฟให้เลย ดังไฟให้ผิงเลยทางนี้ ดังไฟถ่าซุเพิ่น มันมาแล้วก็พิงเลย หนาวหนาว ดังไฟถ่าซุเพิ่น ตึกแฮตึกจักตึกจัก หมานพี่น้องหมาน
โอ้
นั่นใส่นวลจันทร์
นิลน้อยปล่อยซะนะ
ปล่อยซะ
สบายดีพี่น้อง
ได้นวลจันทร์อีกแล้ว
นิล
นิล โอ้
เอาปลาซุมตะเพียนให้ไป กบ
โอ้ นวลจันทร์บ่น่ะ เออ ปลาจีน
ของแท้เลย
ของแท้ ของแท้ เอาซั่น มาเด้อ มาเด้อผู้บ่าว ไฟลุกเลยได้นี่ ผู้สาวบ่มักก็มาผิงไฟติ ให้มันอุ่น กบก็ได้ ปลาก็ได้ เบิ่ง ทีมงานหากินหมานอยู่แล้ว พุ้น ไต้ไฟโคมผู้บ้าน
ไต้ไฟโคมเลยพี่น้องเอ้ย งานนี้มันค่ำต้องเอาให้คุ้ม
โอ้ มาเด้อ กองไฟลุกเลยได้บ่ดอน กองไฟลุกเลยได้ มาได้ บ่มีผู้สาวก็บ่ผิงบ่ไฟน่ะ บ่ ถืกบ่ ปลาหยัง โอ้ คนหล่อได้แต่กะปูว่าซั่น <laughs> บ่มันอีหลีว่าซั่น ดังไฟให้ซุเพิ่นผิง นี่ก็พอกินแล้ว ขึ้นได้
ได้ลูกหลายๆ แบก
หาใจผู้บ่าวหล่อหลายๆ หล่อหังบ่มีผู้สาวว่าซั่น <laughs> เอ้ย บาดสิเว้า บาดสิเว้าแล้วเว้าออกมาแบบเต็มๆ เลย หล่อบ่มีผู้สาว ผิงไฟให้มันอุ่น ฮ้อนบ่จัก ลาเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ พบกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน ยังไต่ไฟตึกแหอยู่ทางน่ะ โอ้ ขยันกว่านี้บ่มีอีกแล้วว่าซั่น